ประกาศิตราชามังกร บทที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบแปด โลกภายนอกช่างมหัศจรรย์ เบื้องหลังฮั่วหยวนติงคือฮั่วตงซึ่งถูกไล่ออกจากนิกายเมื่อนานมาแล้ว ในเวลานี้ฮั่วตงสวมเสื้อคลุมผ้าสีดำมีมงกุฎหยกบนศีรษะดวงตาลึกและมีท่าทางเย่อหยิ่งบนใบหน้าของเขา แม้ว่าจะถูกไล่ออกจากนิกายแม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับผู้อาวุโสเหล่านี้ฮั่วตงก็ยังไม่มีสีหน้าใดๆบนใบหน้าของเขา ท่านอาจารย์ตอนนี้ท่านมีอำนาจแล้วท่านได้นำนายน้อยกลับมาแล้วใครก็ตามที่ไม่เชื่อฟังจะถูกขังทันทีเช่นเดียวกับผู้เฒ่าฮูผู้ซึ่งจะถูกขังไว้เป็นเวลาสามสิบปี ในเวลานี้มีผู้อาวุโสร่างผอมบางเข้ามาเขายืนขึ้นและอวดฮั่วหยวนติง ใช่แล้วตอนนี้ทั้งนิกายซิยานอยู่ในมือของปรมาจารย์ฮูโอแม้ว่าผู้เฒ่ายูและคนอื่นๆจะไม่มีความสุขแต่พวกเขาไม่กล้าทำอะไรเลยพวกเขายังกล้ากบฏอีกหรือเปล่า หลังจากได้ยินสิ่งนี้ฮั่วหยวนติงไม่ได้พูดอะไรแต่มองไปที่ผู้อาวุโสคนสุดท้ายที่บวมและหลับตาลงเล็กน้อย ผู้อาวุโสเทียนคุณมีความคิดเห็นใดๆหรือไม่ ฮั่วหยวนติงถาม จากนั้นผู้อาวุโสเทียนก็ค่อยๆลืมตาขึ้นและพูดช้าๆไม่ได้รับผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์มาเป็นเวลาหนึ่งวันแล้วและตำแหน่งของผู้นำนิกายฮูโอก็ไม่มั่นคงในแต่ละวันแม้ว่าผู้นำนิกายเก่าจะสละราชสมบัติเนื่องจากความเจ็บป่วยแต่เขายังคงมีลูกสาว ถ้าดีวายไฟซิลตกอยู่ในมือของซูลิ่งฉันไม่คิดว่าคนจำนวนมากในนิกายซิยานทั้งหมดจะฟังมาสเตอร์ฮูโอ และนายน้อยก็ถูกไล่ออกจากนิกายและตอนนี้เขาก็ได้รับการต้อนรับกลับมาโดยผู้นำนิกายเท่าไหร่ ผู้คนก็จะมีข้อร้องเรียนอยู่ในใจและความขุ่นเคืองเหล่านี้จะปะทุออกมาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ในบางครั้ง คำพูดของผู้เฒ่าเทียนทำให้ทุกคนหุบปาก ฮั่วหยวนติงมีสีหน้าเคร่งขรึมบนใบหน้าของเขาเขารู้ว่าเขามาเป็นผู้นำของนิกายได้อย่างไร ผู้นำนิกายเก่าถูกเขาแอบวางยาและกลายเป็นบ้าเล็กน้อยเขาจะล้มป่วยเป็นครั้งคราวดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากสละราชสมบัติ แม้ว่าตอนนี้เขาจะเป็นผู้นำนิกายแต่เขาทำหน้าที่ในฐานะผู้นำนิกายเท่านั้นและเขายังไม่ได้รักษาตำแหน่งของเขาในฐานะผู้นำนิกายอย่างแท้จริง หากคุณต้องการรักษาตำแหน่งของคุณในฐานะผู้นำนิกายคุณต้องได้รับดีวายไฟซีลเพื่อสั่งการนิกายเปลวไฟสีม่วง คำสั่งไฟศักดิ์สิทธิ์นี้เปรียบเสมือนผนึกหยกประจำชาติ เมื่อคุณได้รับสิ่งนี้เท่านั้นจึงจะถือว่าชอบธรรม ผู้เฒ่าซูใส่ผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์ลงในภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์เมื่อหลายปีก่อนเขาอาจป้องกันไม่ให้ใครก็ตามสอดแนมตำแหน่งของผู้นำนิกาย ตอนนี้เขาบ้าคลั่งมากจนไม่สามารถเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ได้ มีอะไรอีกบ้างเขาจะทำอะไรกับผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์นี้ได้บ้าง เอามันออกไป ฮั่วหยวนติงถอนหายใจ ท่านอาจารย์ผู้เฒ่ากุยสามารถใช้แผ่นหินเพื่อเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ได้ แต่ผู้ชายคนนี้ไม่กินน้ำมันหรือเกลือ และไม่กินอาหารแข็งหรืออ่อนเขาอาจจะไม่ฟังเรา พี่พูด ไม่จำเป็นต้องถามผู้อาวุโสกุยตราบใดที่ผู้นำนิกายจัดการประชุมผู้อาวุโสและผู้อาวุโสทุกคนตัดสินใจที่จะเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ ผู้อาวุโสกุยทำได้เพียงเปิดมันเท่านั้นเขากล้าฝ่าฝืนกฎของนิกายได้อย่างไร ผู้อาวุโสคนหนึ่งกล่าว มันพูดง่ายผู้เฒ่าอยู่และคนอื่นๆเห็นด้วยได้อย่างไรพวกเขาคงคิดว่าจะผลักดันจู้หลิงขึ้นสู่จุดสูงสุดได้อย่างไร ผู้เฒ่าร่างผอมโต้กลับ เอาละหยุดเถียงได้แล้วเราจะหารือเกี่ยวกับเรื่องที่ผู้เฒ่าตัดสินใจในอีกไม่กี่วัน อย่างไรก็ตามเพื่อให้ลูกชายของฉันฮูโอดงกลับไปสู่นิกายคุณต้องยกมือขึ้นเพื่อเห็นด้วย ฉันจะเพิกเฉยต่อมันเอาหน้าไม่มีที่ว่างสำหรับการเจรจาในเรื่องนี้ ฮั่วหยวนติงเคาะโต๊ะแล้วพูด พ่อเมื่อฉันกลับไปที่นิกายฉันเพียงต้องการช่วยให้คุณรักษาตำแหน่งของคุณในนิกาย ฉันไม่ต้องการที่จะอยู่ในนิกายเลย โลกภายนอกนั้นวิเศษมาก และเมื่อฉันกลับมาสิ่งนี้เวลาฉันต้องฆ่าซูลิ่งทั้งหมดเป็นเพราะเธอที่ฉันถูกไล่ออกจากนิกาย ตราบใดที่ซูลิ่งกลายเป็นผู้หญิงของฉันจะไม่มีใครในนิกายซิยานที่จะคุกคามคุณ ฮูโอดงยกมุมของปากของเขาและหรี่ตาลงเล็กน้อยกล่าว ท่านโปรดอย่าหุนหันพลันแล่นฉันได้ยินมาว่าจูหลิงไม่ได้ออกไปข้างนอกตลอดทั้งวันและกำลังฝึกซ้อมอยู่ คาดว่าเธอได้มาถึงระดับที่เก้าของอาณาจักรความทุกข์ยากแล้ว ผู้เฒ่าร่างผอมรีบชักชวนฮั่วตง บทที่ สามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ถังคิด ตอนนี้ฉันเพิ่งกลับมาฉันจะไปเล่นกับลูกสาวของเจ้าของนิกายเก่า นี่ไม่ใช่เรื่องดี บางทีการต่อสู้ภายในนิกายซิยานอาจไม่สามารถควบคุมได้ ห้าห้าห้า ระดับที่เก้าของอาณาจักรความทุกข์ยากนั้นไม่มีอะไรเลย ฮั่วตงหัวเราะออร่าของเขาก็ระเบิดออกมาและเปลวไฟสีดำยังคงเผาไหม้รอบๆตัวของฮั่วตง ปีศาจที่ทรงพลังที่สุด ทุกคนตกตะลึงยกเว้นฮั่วหยวนติงที่ไม่มีการแสดงออกบนใบหน้าของเขา ดูเหมือนว่าเขาจะรู้ว่าฮั่วตงฝึกฝนทักษะปีศาจมาเป็นเวลานานแล้ว หลังจากนั้นทันทีไฟรอบตัวของฮูโอดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลและลาเวนเดอร์ เมื่อไฟเปลี่ยนไปออร่าบนร่างของฮูโอดงก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง จุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยาก ผู้อาวุโสทุกคนตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าฮูโอดงซึ่งออกจากระดับที่แปดของอาณาจักรความทุกข์ยากจะไปถึงจุดสูงสุดของอาณาจักรความทุกข์ยากเมื่อเขากลับมา ด้วยโอกาสเพียงเล็กน้อยฮั่วตงก็สามารถเป็นปรมาจารย์ในอาณาจักรมหายานได้ ไม่น่าเชื่อเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ร่างกายของฮูโอดงเชี่ยวชาญไฟขั้นสุดยอดถึงสามประเภท ผู้อาวุโสด้วยความแข็งแกร่งของฉันหากฉันอยากเล่นจูหลิงไม่มีใครหยุดฉันได้ใช่ไหม ฮั่วตงพูดด้วยรอยยิ้มจางๆ ทุกคนเงียบไปด้วยความแข็งแกร่งนี้แม้แต่ผู้เฒ่าอยู่ก็ไม่สามารถหยุดเขาได้เลย อันที่จริงมีอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ลูกชายของฉันกลับมาในครั้งนี้ และนั่นคือการใช้ผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์เป็นโอกาสที่จะทะลุผ่านขอบเขตความทุกข์ยากและเป็นปรมาจารย์มหายาน ดังนั้นในไม่กี่วันที่ผ่านมาฉันจะหาวิธีเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์และปล่อยให้ผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์ถูกเปิดเผย ฮั่วหยวนถิงกล่าว ในขณะนี้ทุกคนเข้าใจเหตุผลที่จู่ๆฮูโอยูอันติ้งก็เรียกฮูโอดงกลับมาจากข้างนอก หากใช้ผนึกไฟศักดิ์สิทธิ์เป็นโอกาสให้ฮั่วตงทะลวงผ่านอาณาจักรความทุกข์ยากและได้รับการเลื่อนขั้นเป็นอาณาจักรมหายาน มันจะคุ้มค่าจริงๆ อาจารย์นิกายฉันมีความคิดฉันคิดว่าฉันสามารถให้ผู้เฒ่าอยู่และคนอื่นๆตกลงที่จะเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ได้ ผู้เฒ่านาเทียนกล่าว ความคิดอะไรล่ะ ฮั่วหยวนติงถามด้วยความสนใจ ผู้เฒ่าเทียนเป็นคลังความคิดของฮั่วหยวนติงมาโดยตลอด ซึ่งเป็นสาเหตุที่ฮั่วหยวนติงถามชื่อผู้เฒ่าเทียนตั้งแต่แรก ยิ่งไปกว่านั้นผู้เฒ่าเทียนยังกล้าหลับตาและหลับไปต่อหน้าฮั่วหยวนติง ทั้งหมดนี้เป็นเพราะสมองของเขา ความแข็งแกร่งของผู้เฒ่าเทียนไม่สูงมาก แต่สมองของเขาดีมาก โลกแห่งเทพเจ้าและมนุษย์เคารพในความแข็งแกร่ง และผู้คนจำนวนมากฝึกฝนอย่างหนัก ดังนั้น ไอ คิว ของพวกเขาจึงไม่สูง ใครมีสมองน้อยก็เป็นคนคิดได้ หัวหน้านิกายผู้อาวุโสยูและคนอื่นๆไม่พอใจเสมอที่ผู้อาวุโสฮูถูกจำคุกเป็นเวลา สามสิบ ปี เราสามารถใช้ผู้อาวุโสฮูเป็นชิปต่อรองได้ตราบใดที่ผู้อาวุโสยูและคนอื่นๆตกลงที่จะเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ เราก็สามารถปล่อยตัวได้ผู้เฒ่าหูจะไม่ถูกขังไว้เป็นเวลา สามสิบ ปี หากพวกเขาไม่เห็นด้วยเราก็จะเก็บมันไว้ผู้เฒ่าเหล่านี้จากเชื้อสายของปรมาจารย์นิกายเก่ามีมิตรภาพที่ลึกซึ้ง ฉันคิดว่าพวกเขาจะเห็นด้วยเพื่อเห็นแก่ผู้เฒ่าฮู ผู้เฒ่าเทียนพูดอย่างระมัดระวัง ใช่ทำไมฉันถึงไม่คิดอย่างนั้นล่ะ ฮั่วหยวนถิงตบโต๊ะแล้วลุกขึ้นยืนพูดอย่างตื่นเต้น ถ้าอย่างนั้นก็ใช้วิธีนี้ถ้าผู้เฒ่าอยู่และคนอื่นๆไม่เห็นด้วยฉันจะขังผู้เฒ่าหูไว้อีกหลายสิบปี มาดูกันว่าพวกเขาจะเห็นด้วยหรือไม่ ท่านพ่อข้าได้ยินมาว่าผู้เฒ่านายู่รับศิษย์ใหม่และเอาชนะหลิวซื่อตงในการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ภายใน เขายังขอให้หลิวซื่อตงเรียกเขาว่าพี่ชายคนโต ฮั่วตงถามฮั่วหยวนติง ถูกต้องฉันไม่รู้ว่าผู้ชายคนนี้พบลูกศิษย์ของเขาที่ไหน ดูเหมือนนะว่าเขาจะอยู่ที่ระดับที่สี่ของอาณาจักรความทุกข์ยาก แต่สุดท้ายเขาก็เอาชนะหลิวซื่อตงได้ ในท้ายที่สุดหลิวซื่อตงก็เสียสละ Black Demon Lotus และสังหารพวกเราแม้ว่าซีฮูโอความลับสุดยอดของนิกายซี่ยานจะถูกเปิดเผยแต่เขาไม่สามารถเอาชนะผู้ชายคนนั้นได้ ผู้ชาย คนนั้นดูเหมือนจะไม่กลัวซีฮูโอมันแปลกจริงๆ เขาพูดถึงเรื่องนี้ ศิษย์ที่ภาคภูมิใจที่สุดของเขาพ่ายแพ้ และเขายังคงเรียกเขาว่าพี่ชายคนโต นี่คือการสูญเสียหน้า สิ่งสำคัญคือเฉินปิงไม่กลัวไฟซึ่งทำให้ฮั่วหยวนติงแปลกมาก บทที่ สามพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เก็บรายละเอียดไว้ต่ำ ไม่กลัวไฟที่รุนแรงฮั่วตงขมวดคิ้ว ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่เผด็จการไฟที่แท้จริงเหรอ เป็นไปได้ยังไง เผด็จการไฟที่แท้จริงต้องการการดับไฟที่รุนแรงถึงสิบประเภท และเขาจะต้องสามารถต้านทานได้มันจะกลายเป็นเผด็จการอัคคีภัยอย่างแท้จริง เห็นได้ชัดว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่ผู้ชายคนนั้นจะมีร่างเพลิงที่แท้จริง ฉันสงสัยว่าเขามีสมบัติใดๆที่สามารถยับยั้งไฟขั้นสูงสุดได้ ฮั่วหยวนติงกล่าวพร้อมส่ายหัว ฮูโอยูอันติ้งพูดถูกเฉินปิงไม่ใช่เผด็จการเพลิงจริงๆเขาแค่ใช้เปลวไฟน้ำแข็งที่เย็นเฉียบของเขาเองเพื่อปกป้องร่างกายของเขา หากใครสักคนที่มีซีวอแข็งแกร่งกว่าเฉินปิงจะต้องฝ่าเปลวไฟน้ำแข็งที่เย็นเฉียบของเฉินปิงมันคงเป็นไปไม่ได้ที่เฉินปิงจะไม่ถูกเผาจนตาย ฉันจะไปพบผู้ชายคนนี้เมื่อฉันมีเวลา ฮั่วตงสนใจเฉินปิงมาก ลูกเอ๋ยช่วงนี้เจ้าต้องทำตัวไม่เปิดเผยหากมีข้อขัดแย้งมันจะลำบากหากผู้เฒ่าอยู่และคนอื่นๆตกลงที่จะเปิดภูเขาไฟศักดิ์สิทธิ์ ฮั่วหยวนติงเตือน ฉันเข้าใจแล้วฮั่วตงพยักหน้า การประชุมลับดำเนินไปจนถึงเที่ยงคืนก่อนที่จะยุบวง ผู้เฒ่าอยู่และคนอื่นๆไม่รู้เกี่ยวกับการประชุมลับที่จัดขึ้นโดยฮั่วหยวนติงกลางดึก เช้าวันรุ่งขึ้น เว่ยชิงมาถึงลานบ้านของเฉินปิงเร็วมากเขาต้องการดูว่าเฉินปิงนอนกับเฉียนซิ่วหรือไม่ แต่เมื่อเขาเห็นเฉินปิงติดตามเฉียนซิ่วจากสองห้องที่แตกต่างกัน เขาก็รู้สึกมีความสุขเล็กน้อย ดูเหมือนนะว่าเฉินปิงจะเป็นสุภาพบุรุษจริงๆและเขาไม่ได้รับโอกาสนอนกับเฉียนซิ่ว พี่ชายทำไมคุณมาที่นี่เร็วขนาดนี้ เฉินปิงถามอย่างสับสนเมื่อเห็นเว่ยชิง เช้านี้เว่ยชิงมาทำอะไรที่นี่ น้องชายอาจารย์ขอให้ฉันมาหาคุณและอยากพาคุณไปพบกับพี่สาวจูหลิง เว่ยชิงพูด เมื่อเฉินปิงได้ยินดังนั้นเขาก็พยักหน้าอย่างมีความสุข หากเขาสามารถเรียนรู้วิธีผสมผสานไฟขั้นสูงสุดจากจูหลิงได้เฉินปิงจะไม่ต้องอยู่ในนิกายซิยานอีกต่อไป คุณอยากพาน้องชายไปพบพี่สาวคนโตจูหลิงเหรอ เฉียนซิ่วดูประหลาดใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้ ใช่แล้วอาจารย์ของผมจะพาน้องชายของเขาไปที่นั่น โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีให้ทุกคนผมอิจฉาน้องชายของผมจริงๆ เว่ยชิงกล่าว เฉียนซิ่วหยุดพูดแต่เห็นได้ว่าใบหน้าของเธอดูแย่นิดหน่อย เพราะเธอรู้ดีว่าเมื่อเทียบกับจู้หลิงแล้วเธอก็ด้อยกว่ามาก หากไม่มีการเปรียบเทียบจูหลิงยังสามารถเกลี้ยกล่อมเฉินปิงได้ช้าๆ แต่ถ้าเฉินปิงต้องการพบกับจูหลิง เขาคงจะคิดถึงแค่จูหลิงเท่านั้น และไม่แม้แต่จะมองเฉียนซิ่วด้วยซ้ำ เฉินปิงก็เห็นสิ่งที่เฉียนซิ่วหมายถึง แต่เขาไม่ได้พูดอะไรเลยเมื่อเทียบกันแล้วเขาไม่มีความรู้สึกต่อเฉียนซิ่วเลย คุณไม่สามารถนอนกับใครสักคนเพียงเพื่อเอาใจเฉียนซิ่วโดยไม่รู้สึกอะไรเลยได้ เธอยังเป็นสาวใหญ่อยู่ดังนั้นนี่จึงไม่รับผิดชอบ เฉินปิงติดตามเว่ยชิงไปพบกับผู้เฒ่าหยู หลังจากพบผู้เฒ่าหยูผู้เฒ่าหยูกล่าวว่า ฉันได้กล่าวสวัสดีแล้วและฉันจะพาคุณไปพบกับพี่สาวจูหลิงของคุณในวันนี้ เว่ยชิงโปรดไปด้วยเช่นกันดูเหมือนนะว่าคุณจะยังไม่ได้พบพี่สาวของคุณเลย จูหลิงยัง อัญญประกาศคู่ อะไรนะฉันเห็นพี่สาวจูหลิงด้วยเหรอเยี่ยมมาก เว่ยชิงตะโกนอย่างตื่นเต้น เมื่อเห็นท่าทางเศร้าหมองของเว่ยชิงผู้เฒ่าหยูก็ไอสองครั้ง นี่มันน่าอายมาก เว่ยชิงจึงระงับความตื่นเต้นและพยายามอย่างหนักเพื่อควบคุมอารมณ์ของเขา ทั้งสองคนติดตามผู้เฒ่าหยูออกจากคฤหาสน์ จากนั้นมุ่งหน้าไปยังส่วนลึกของประตูซีเอียน ยิ่งคุณเข้าไปในนิกายเปลวไฟสีม่วงลึกเท่าไหร่ คุณก็ยิ่งได้รับการปกป้องอย่างแน่นหนามากขึ้นเท่านั้น และความแข็งแกร่งของเหล่าสาวกก็ไม่น้อยหน้า น้องชายแม้แต่ศิษย์สายในก็ไม่สามารถเข้ามาที่นี่ได้ง่ายๆ เว่ยชิงกระซิบกับเฉินปิง แต่เฉินปิงสับสนเล็กน้อยเพราะเขาพบว่าเขาดูเหมือนจะเดินบนถนนสายนี้ด้วยตัวเอง โดยเฉพาะอาคารที่อยู่รอบๆดูเหมือนนะว่าฉันจะได้เห็นพวกมันหมดแล้วตอนที่ฉันเดินไปรอบๆเมื่อคืนนี้ อาจารย์หลังจากที่พบกับพี่สาวจูหลิงแล้ว ฉันขอพบกับผู้นำนิกายเก่าได้ไหม เฉินปิงถาม